ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณมาก แล้วถ้าคุณเป็นลูกน้องล่ะ คลิปนี้ก็จะยิ่งมีประโยชน์กับคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นหัวหน้ายังไงให้ได้ใจลูกน้อง สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ success podcast Podcast ของคนสำเร็จ เพราะพี่เชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ ถ้าคุณกำลังเป็นหัวหน้าและมุมมองของคุณคือต้องการให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย หรือพันธกิจหรือวิสัยทัศน์ของคุณเนี่ยสามารถไปต่อได้จนถึงประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าองค์ประกอบสำคัญของคุณคือการมีลูกน้องที่ดี มีลูกน้องที่พร้อมจะทุ่มเทให้กับงานของคุณ โดยที่ไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่บ่น แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อให้ประสบความสำเร็จ แล้วในมุมของลูกน้องล่ะ หลายคนบอกว่าเป็นลูกน้องก็แค่ทำงานให้สำเร็จตามที่หัวหน้าสั่ง หรือตามที่หน่วยงานมีเป้าหมายตามพันธกิจ ไม่เลยค่ะ มุมมองของพี่ไม่ได้มองแค่ถ้าเราเป็นลูกน้อง เป้าหมายของเราคือทำงานให้สำเร็จ หรือมีเงินได้รายเดือนตามที่เขาจ้างเราเท่านั้น แต่ถ้าคุณได้หัวหน้าที่ดีค่ะ การที่คุณมีโอกาสทำงานกับหัวหน้าที่ดี มันหมายถึงอะไรหลายอย่าง มันไม่ได้หมายความแค่ว่าคุณมีเงินเดือนประจำแล้วคุณมั่นคงกับงาน แต่มันหมายความว่าถ้าคุณมีหัวหน้าที่ดีค่ะ ตัวคุณเองนอกจากทำงานสำเร็จตามเป้าหมาย มีความสบายใจ มีความสุขที่ได้ไปทำงาน แล้วที่สำคัญมีรายได้ที่คุณพึงพอใจกับงานนั้น แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณทำงานที่ดี เจอหัวหน้าที่ดี คุณได้พัฒนาศักยภาพของคุณเต็มที่ คุณได้เติบโตในตัวของตัวเองเต็มที่ในแต่ละเดือนที่ผ่านไป ในแต่ละปีที่คุณทำงานที่นี่ แล้วเกิดมันมีเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยต้องออกจากงานที่นี่ งานปิดตัวลง แต่ความที่คุณพัฒนาตนเองตลอดเวลา เพราะคุณได้หัวหน้างานที่ดี มันทำให้คุณสามารถไปต่อที่ไหนก็ได้ มันทำให้คุณสามารถยืนจุดไหนก็ได้ แม้ว่าตอนนั้นคุณจะไม่มีงานทำค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นหัวหน้ายังไงให้ได้ใจลูกน้อง เหมาะมากๆสำหรับใครก็ตามที่กำลังเป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้าอยู่แล้ว เป็นลูกน้องหรือกำลังเป็นลูกน้อง หรือกำลังจะเปลี่ยนงานใหม่ค่ะ ว่าคุณเหมาะไหมที่จะอยู่ที่นี่ต่อ เพราะหัวหน้าคุณดีค่ะ กฎข้อแรกของการเป็นหัวหน้าที่ดี นำตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ ไม่ว่าคุณจะพร่ำสอนบอกกฎชี้แจงกฎขององค์กรคุณแบบไหนของงานคุณแบบไหน แต่ถ้าคุณทำมันไม่ได้ ลูกน้องจะไม่มีความเชื่อและศรัทธาคุณค่ะ บอกน้องๆว่าต้องมาทำงานตรงเวลานะ เรามีระเบียบกฎเกณฑ์ในเรื่องการทำงานตรงเวลา แต่หัวหน้ามาสาย หัวหน้ามาเลททุกวัน เพราะคิดเอาเองว่าฉันเป็นหัวหน้า ฉันไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับลูกน้อง หรือไม่จำเป็นต้องมาก่อนลูกน้อง อะไรที่คุณทำไม่ได้ หรืออะไรที่คุณไม่ได้ทำ นั่นคือต้นแบบทั้งนั้นค่ะ ลูกน้องจะทำตามสิ่งที่คุณทำมากกว่าสิ่งที่คุณสอนเสมอ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณมีลูกชายแล้วบอกลูกชายว่าการสูบบุหรี่เป็นเรื่องไม่ดี การสูบบุหรี่เป็นการเสพติด สารเสพติดประเภทหนึ่ง แต่คุณยังสูบบุหรี่ ถามว่าลูกชายของคุณจะคิดอะไรกับคุณคะ จะเชื่อฟังคุณหรือจะฟังครึ่งไม่ฟังครึ่ง หรือพร้อมจะทำตามแบบของคุณ นั่นคือชัดเจนที่สุดค่ะ ว่าลูกน้องหรือลูกของเราจะทำตามสิ่งที่เราทำมากกว่าสิ่งที่เราสอนเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเป็นหัวหน้าที่ดี คุณต้องนำตัวเองให้ได้ก่อนในทุกๆเรื่องราวค่ะ คุณบอกให้เขาขยัน คุณก็ต้องขยันให้เขาเห็น คุณบอกให้เขามีวินัย คุณต้องมีวินัยให้เขาเห็น คุณบอกให้เขาทำตามสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จ คุณต้องทำให้เขาเห็นก่อน คุณบอกให้เขามีความรับผิดชอบในงาน แล้วทำงานให้เสร็จตามเป้าหมายในแต่ละวัน คุณก็จำเป็นต้องทำแบบนั้นก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นการเป็นหัวหน้าที่ดีนำให้ได้ก่อน นำตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่จะนำคนอื่น นั่นคือกฎข้อแรกเลยนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าลูกน้องอยู่กับหัวหน้าที่เป็นแบบนี้ ลูกน้องจะได้อะไร สิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ คุณได้แบบอย่างของการเป็นหัวหน้าที่ดี วันหนึ่งคุณก็อาจจะต้องขึ้นมาเป็นหัวหน้า แล้วถ้าคุณได้เรียนรู้การเป็นหัวหน้าที่ดีจากหัวหน้า นั่นคือสิ่งสุดยอดสำหรับลูกน้องค่ะ ข้อที่2นะคะ กฎข้อที่2สำหรับการเป็นหัวหน้าที่ดีค่ะ คุณต้องผลักดันเต็มที่ที่จะให้ลูกน้องดึงศักยภาพของตนเองออกมาใช้ได้มากที่สุดค่ะ วิธีการที่คุณจะต้องทำ คุณจะต้องดึงศักยภาพในตัวลูกน้องออกมาให้ได้ หัวหน้าหลายคนค่ะ พึงพอใจที่จะใช้หรือจะอยู่กับลูกน้องที่เก่งๆ คือโฟกัสเฉพาะคนที่เก่งอยู่แล้ว ให้เขาเก่งยิ่งขึ้นไปอีก แต่คุณไม่สามารถทำให้คนที่เข้ามาใหม่ คนที่มีประสบการณ์ไม่มาก คนที่ยังไม่เก่ง เก่งได้เลย นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นหัวหน้าที่ดีค่ะ ต่อให้คุณทำงานสำเร็จตามเป้าหมายในหน่วยงานของคุณ แต่หัวหน้าที่ดีคือหัวหน้าที่พร้อมจะผลักดันความคิด ผลักดันวิธีการ ผลักดันให้ลูกน้องดึงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ คุณทำด้วยวิธีไหนได้บ้าง ข้อนี้ค่ะ คุณเจฟเบโซสนะคะ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีโลกเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณอยากจะให้ลูกน้องมีศักยภาพและสามารถทำงานให้คุณได้เต็มที่ สมมุติว่านั่งอยู่ในห้องประชุมค่ะ มีเรื่องที่จะต้องแสดงความคิดเห็นหรือเรื่องที่จะต้องตกลงกัน หัวหน้าหลายคนเป็นแบบนี้ค่ะ พี่คิดว่าเรื่องนี้เราน่าจะทำแบบนี้เนาะ ดึงตรงนี้มาใช้ ทำตรงนี้ก่อน ทำตรงนี้หลัง หรือคนอื่นมีความเห็นยังไง ถ้าคุณคิดแบบนี้ไปแล้ว คนที่คิดต่างกับคุณจะไม่กล้าแสดงความคิดเห็นแน่ๆค่ะ เขาจะคิดในใจว่า ถ้าฉันเห็นต่างจากหัวหน้า ฉันผิดหรือเปล่า ถ้าฉันเห็นต่างจากหัวหน้า ฉันแปลกแยกจากคนอื่นหรือเปล่า เขาก็เลยไม่กล้าค่ะ เพราะว่าถ้าคุณแสดงความคิดเห็นก่อนในฐานะคุณเป็นหัวหน้า มันจะไปบล็อกความคิดของลูกน้องคุณทันทีค่ะ วิธีง่ายๆที่สุดที่จะทำให้คุณสามารถผลักดันความคิดของลูกน้อง ให้ลูกน้องของคุณดึงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ คือคุณลองให้คนที่เล็กที่สุด หรือน้องน้อยที่สุดในหน่วยงาน แสดงความคิดเห็นก่อนค่ะ แล้วคุณชื่นชมเขา แล้วคุณบอกต่อเขาว่าอุ๊ยเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมาก มีความคิดที่ดีมาก ถ้าคุณทำได้แบบนี้ ทุกครั้งที่คุณต้องการความคิดเห็นค่ะ ทุกคนจะสามารถดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้ค่ะ จังหวะนั้นคุณอาจจะแค่เสริม อุ๊ยดีจัง เอ้ยดีค่ะ น้องทำน้อง ข้อเสนอของน้องดีมาก แล้วยังไงต่อ คำว่าแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ และด้วยโทนเสียงนุ่มๆเป็นกันเอง จะทำให้ทุกคนในหน่วยงานของคุณค่ะ กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น กล้าที่จะดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้ แล้วเมื่อไหร่ที่ข้อตกลงนั้น มันเป็นความคิดเห็นที่ทุกคนร่วมกันแสดงความคิดเห็นค่ะ เป้าหมายของการทำงานนั้นก็จะง่ายยิ่งขึ้น ทุกคนจะมองเป็นเรื่องที่เขาควรจะทำหรือเขาต้องทำให้สำเร็จ เพราะมันเป็นความคิดเห็นร่วมกัน เป็นเป้าหมายร่วมกันค่ะ นั่นคือกฎข้อที่2นะคะ ดึงศักยภาพของลูกน้องให้ออกมาได้มากที่สุดในฐานะเป็นหัวหน้า แล้วในมุมของลูกน้องค่ะ ถ้าคุณมีโอกาสได้ทำงานกับหัวหน้างานแบบนี้ คุณจะโตขึ้นไวมาก แล้วพัฒนาตัวเองได้เร็วมากค่ะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเคยอยู่กับหัวหน้าที่เขาให้คุณทำเฉพาะสิ่งที่คุณทำอยู่ แล้วชำนาญ แสดงว่าเรื่องราวอื่นๆในตัวคุณ ซึ่งคุณอาจจะมีมาก ไม่มีโอกาสได้แสดงความสามารถเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คุณจะมีความสามารถรอบด้านได้ไม่ยากนักค่ะ นั่นเป็นข้อดีของคุณนะคะ แล้วกฎข้อที่3ค่ะ เป็นหัวหน้าต้องพูดอย่างไร ให้ใจลูกน้องฟูขึ้นในทุกๆกิจกรรม คำพูดของหัวหน้า หรือการกระทำของหัวหน้า เหมือนไม้เท้ากายสิทธิ์ค่ะ ทุกครั้งที่คุณพูด ทุกครั้งที่คุณกระทำส่งผลต่อลูกน้องเสมอ หัวหน้าบางคนอาจจะคิดไม่มาก อาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะ ก็พูดพูดไป ยังไม่ได้คิดลึก แต่ลูกน้องคิดลึกกว่านั้นค่ะ คำพูดที่คุณส่งออกไปในทุกๆคำพูด ทำให้ลูกน้องหวั่นไหวก็ได้ ทำให้ลูกน้องเครียดก็ได้ ทำให้ลูกน้องใจฟูก็ได้ ทำให้ลูกน้องรู้สึกเช้านี้สดชื่นแจ่มใส มีพลังบวกก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่ามีวิธีไหนบ้างหรือมีคำพูดไหนบ้าง ที่คุณควรใช้บ่อยๆ เพื่อให้ลูกน้องเนี่ยใจฟู พร้อมที่จะทำงานมีพละกำลังเต็มที่ในหนึ่งวันของการทำงานนั้น เช่น เมื่อเจอลูกน้อง คุณอาจจะพูดง่ายๆว่า สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้เดินทางเป็นไงบ้าง หรือถ้าสังเกตว่าวันนี้หน่วยงานของคุณ ออฟฟิศของคุณ เหมือนกับมีเรื่องเครียดๆ เหมือนกับมีเรื่องตึงๆ เหมือนกับรู้สึกไม่แจ่มใส คำพูดที่จะทำให้บรรยากาศดีขึ้นได้ พี่จะช่วยอะไรน้องได้บ้าง เพื่อที่จะทำให้ทำงานได้สำเร็จเร็วขึ้น หรือ มีอะไรที่พวกน้องกังวลหรือเปล่า หรืองานเพิ่มขึ้นเยอะเกินไปหรือเปล่า ทุกเรื่องเครียดเกินไปไหม พี่พอจะช่วยอะไรได้บ้าง ผมพอจะช่วยอะไรได้บ้าง คำพูดเหล่านี้ค่ะ แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่ทำให้ลูกน้องรู้สึกดีค่ะ หรือมีงานใหญ่ที่เราต้องทำให้สำเร็จร่วมกัน เป็นเป้าหมายใหญ่ ที่อาจจะทำยากนิดหนึ่ง อาจจะเครียดนิดหนึ่ง อาจจะกดดันนิดหนึ่ง อาจจะต้องทำนอกเวลา ซึ่งแน่นอนว่าความรู้สึกของลูกน้อง เมื่อมันเป็นงานใหญ่ งานกดดัน งานที่เครียด งานที่ต้องทำล่วงเวลา เขาจะรู้สึกว่าเขากลายเป็นคนที่ต้องเสียสละ แต่ถ้าคำพูดของหัวหน้าบางคำพูด จะทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เขาต้องช่วยกันนะ เขาต้องเสียสละนะ ความรู้สึกของเขาเองว่าเขาต้องช่วย เขาต้องเสียสละ เช่นคำพูดที่พูดว่า เราคงไม่สามารถทำเรื่องนี้ให้สำเร็จได้ ถ้าไม่ได้น้องๆ ถ้าไม่ได้คุณ ทำกันเต็มที่ ช่วยกันเต็มที่ พยายามเต็มที่ คำพูดเหล่านี้ค่ะ จะทำให้ลูกน้องรู้สึกว่าเขามีความสำคัญ หัวหน้าเห็นคุณค่า เจ้านายเห็นคุณค่าของเขา เขาจะรู้สึกทันที ทำด้วยความกระตือรือร้น แม้ว่าจะทำนอกเวลาโดยไม่ได้โอที ไม่ได้เงินเพิ่ม แต่เขาพร้อมจะทำค่ะ เมื่อเขารู้ตัวว่าเขามีคุณค่า ต่อหัวหน้าต่อหน่วยงาน คำพูดอีกคำพูดหนึ่ง ที่หัวหน้าหลายๆคนไม่กล้าพูด กลัวจะเสียเกียรติ กลัวจะเสียศักดิ์ศรี กลัวจะรู้สึกว่า ให้ความสำคัญกับลูกน้องมากไป คือคำพูดที่บอกว่า ฉันไว้ใจคุณ ผมไว้ใจคุณ พี่ไว้ใจน้องๆนะคะในงานนี้ ซึ่งคำนี้ค่ะ จะทำให้รู้สึกทันทีว่าเขาเป็นคนสำคัญ เขาเป็นคนเก่ง หัวหน้าไว้วางใจเรา เราต้องทำเต็มที่ค่ะ เราจะต้องไม่ให้พลาด เราจะต้องทำอย่างตั้งใจ นี่คือความรู้สึกของลูกน้องค่ะ แล้วคุณคิดดูนะคะ มุมของหัวหน้าได้ประโยชน์สูงสุดแน่ๆ คืองานสำเร็จตามเป้าหมาย ลูกน้องรัก มุมของลูกน้อง คุณก็จะมีความสุขกับการทำงานนั้นๆ ในทุกๆวันค่ะ ถ้าคุณอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ ในงานแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณทำงานอย่างมีความสุข ชีวิตส่วนตัวคุณก็มีความสุข ความสำเร็จก็จะเข้าใกล้คุณมากขึ้นค่ะ 3 กฎสำหรับการเป็นหัวหน้าที่ดี แล้วทำให้ลูกน้องมีความสุข แล้วลูกน้อง ถ้าวันนี้คุณเป็นลูกน้อง ลองพิจารณานะคะว่า หน่วยงานที่คุณทำอยู่ คุณมีหัวหน้าแบบนี้ไหม ถ้าไม่ใช่ คุณสามารถหางานทำที่มีหัวหน้าแบบนี้ค่ะ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของคุณ เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของคุณ เพื่อความก้าวหน้าของคุณเองค่ะ และ Success Podcast เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทั้งคนที่เป็นหัวหน้าและเป็นลูกน้องค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำงานประจำที่มีหัวหน้าและลูกน้องนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการแชร์และการเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ